การประชุม UNGA ครั้งที่ แปดสิบ ถือเป็นโอกาสสำคัญที่ประเทศไทยได้รับการจดจำในระดับโลก เนื่องจากนายสีหศักดิ์ พวงเกตุแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศได้ใช้เวทีนี้เพื่อสื่อสารแนวทางการแก้ไขความขัดแย้งกับกัมพูชาผ่านทางการทูตเชิงรุกและเศรษฐกิจอย่างมีประสิทธิภาพแม้จะมีเวลาจำกัดแค่สี่เดือนแต่รัฐบาลมองว่าเป็นช่วงเวลาที่สำคัญในการสร้างภาพลักษณ์ของไทยที่เป็นกลางและมีส่วนร่วมในประเด็นสำคัญของโลกเช่นการต่อต้านอาชญากรรมไซเบอร์หรือการรับมือกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ แต่ที่น่าสนใจคือประเด็นชายแดนไทย-กัมพูชาถูกกล่าวถึงอย่างชัดเจนโดยระบุว่าการแก้ปัญหาต้องอาศัยความร่วมมือทั้งสองฝ่ายและไม่ควรมีการเผชิญหน้าโดยไม่มีการเจรจาคำถามที่น่าคิดคือหากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่แสดงความจริงใจจะมีทางออกที่ยั่งยืนหรือไม่ ขณะเดียวกันไทยยังชี้ให้เห็นว่าการดำเนินการของกัมพูชาบางเรื่องอาจถูกมองว่าเป็นการสร้างสถานการณ์ที่ไม่โปร่งใสซึ่งเป็นสิ่งที่ควรตรวจสอบอย่างรอบคอบ ในบทสรุปของนายสีหักยังเน้นว่าการแก้ปัญหาต้องอาศัยกลไกทวิภาคีที่มีอยู่พร้อมทั้งย้ำถึงความมุ่งมั่นของไทยในการปกป้องอธิปไตยของประเทศแม้จะมีความเสี่ยงจากสถานการณ์ที่ซับซ้อนแต่ความจริงใจและความตั้งใจของทั้งสองฝ่ายจึงเป็นหัวใจสำคัญของการสร้างความสงบสุขในพื้นที่คุณคิดว่าการที่ทั้งสองประเทศต้องเริ่มจากการยอมรับความผิดพลาดของตนเองคือทางเลือกที่เหมาะสมหรือไม่